สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วทั้งๆที่เล่นเมื่อกี้นะคะ <laughs> ก็วันนี้จะมาชมปราสาทของ
เพื่อนใหม่กันนะครับ
เพื่อน ชาโดใช่ไหม
ชนชนอยู่ข้างหลังข้างหลัง
โอเคเรารู้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราทำของแป๊บนึงนะ เอ่ออยู่ไหนเนี่ย
เอ
เราต้องการ enchant เกาะอ่ะแป๊บนึง
เราจะพายเรือบนบก
เอ
เห็นเรือว่าลงน้ำลงน้ำอยู่ไหน
โอเค ตอนนี้เราไม่เห็นเองเลยนะ
เราพายเรืออยู่บนบกอ่ะข้างๆเลย
พายเรืออยู่บนบก
เห็นเราปะ
ทำได้เนาะมึงอ่ะ
ไปด้วยความเร็วต่ำมาเดี๋ยวพาไปชม
แป๊บนึงแป๊บนึง
ตามมาเดี๋ยวพาไปชมปราสาท อ้าวสวัสดีเจ้าหมา
แต่นี่จะขี่ม้า
เอาสวัสดีเจ้าหมา
มาได้ไงเนี่ย
ไอ้เฟิร์สพูดกับหมาได้ด้วย
ไหนปราสาทไม่เห็นมีเลย
นี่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 ข้างหลัง
ข้างหลัง
เนี่ยนะปราสาทซึ้งมาก
แม่เล่า
ปราสาท
ปราสาทถ้าเข้าไปแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีหรอกเดินไปเถอะมันเป็นประตูเลื่อน
อืม
โอ้
คือมันอยากโชว์ประตูเลื่อนเฉยๆอ่ะ
สุดยอด
เออ
เพราะว่ามันทำไว้ใช่ไหม
ใช่แม่แล้ว
มันอุตส่าห์ทำเอาไว้
นี่
เขาได้ยินว่ามันบอกว่ามันทำได้แล้ว
นี่เดี๋ยวพามาดูเครื่องยิงไฟ เนี่ยเครื่องยิงไฟ
ฮะ
ดูแม่งคนแม่งอย่างว่า
เนี่ยแหละ
หวัด
คนคอ
เครื่องยิง
ดีตัวอะไรเนี่ยเออ
อยู่ไหนอะ นั่นมันไก่ตัวน้ำแดงเรา
ตูนแกเงียบมากเลยฉันก็นึกว่าแกหายไปแล้ว
เอิ่ม
ส่วนอันนี้ก็
เบิ่ม
วันนี้เขาก็จะพาพวกเองชมปราสาทเขาเหมือนกัน
คือ ม้ามรกตกับม้าแดงเรา
ม้ามรกต
ม้ามรกต
เนี่ยเห็นว่าน้ำ
ไหนม้ามรกตอ่ะ
กูรู้สึกหูเป็น
ม้ามรกต
โอ้โหไก่บินได้
ก็ใช่ไงไก่ก็บินได้ป่ะ
<laughs>
ไม่ไก่ข้างบนนู้น
ไหนวะอ๋อใครวางม้าเราวะ
อ้าว โดน
ไก่ข้างบนนู้นอ่ะ
เนี่ยครับ
ว้าว
<laughs> มันมีเชือก ใช่
ชนเดี๋ยวคอยดูให้หน่อยนะว่าไฟเราออกเปล่าอ่ะ
โอ้โหอยู่ไหนวะอันนี้ไงเจอแล้ว
สุดยอด
ชน เดี๋ยวดูให้หน่อยนะว่าไฟ
นี่มันคือม้าเรา มันคือม้าเรา
ชนเดี๋ยวดูให้หน่อยนะ
ได้
ว่าไฟมันยิงออกเปล่า
แป๊บนึงเราจับม้าเราไม่ได้
ยิงออกว่ายิงออกวะ
โอ้ยกดผิด
มีไฟออกวะ
ไม่รู้เราไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น
บอกให้ดูให้หน่อย
มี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 
เจ๋ง
ต้องเอาหญ้าให้ม้าอีกใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
ต้องอ้าวม้าเราหาย เฮ้ยม้าเราเกือบไหม้แล้วเนี่ย
ม้าไม่งตาย เชี่ย
เฮ้ยอย่ามาตีม้าเรา เฟิร์สขึ้นม้าเราทำไมเอ้า ม้าเรารักเองแล้วเห็นไหมน่ะ
อ่ะ
เมื่ออะไรเนี่ย
เอิ่ม
ชนเอาไฟออกเอาไฟออก
อืม นั่นม้าเขา
โอ้ย หาม้ามีเป็นร้อยตบแม่ง
เดี๋ยวกลัวมาลง
เออ
ควาย
น้ำให้เดี๋ยวกลัวมาลงน้ำให้
ไม่เอา เอาม้าตัวใหม่
มันก็ขี่ได้ชน
กูไม่เอาม้าที่คนอื่นใช้แล้วจำไว้
งั้นกูก็มีม้าเพิ่มอีกตัวแหละ กับไอ้โง่ที่ไม่ยอมเอามา นี่กูอุตส่าห์จับให้แต่เสือกไม่เอางั้นกูจะ
ก็กูต้องการจับด้วยมือของกูเอง
งั้นกูจะฆ่ามันทิ้ง
yes สุดยอดแล้ว กูได้ม้าดำ
แล้วกูก็จะฆ่ามันทิ้งอีก
กูขอแค่นี้แหละเคียกูพอใจ
แต่กูเวลากูเปิดมาทีไรกูก็ได้แต่ม้าขาวม้าขาว
ได้ม้าขาวอะดี
กูจะยิงปืนใหญ่จากบนปราสาทฆ่าพวกมึง
อ้าว yes สุดยอด สุดยอด
มึงทำอะไรอ่ะ
โอ้ย
ทำไมมึงทำอะไร
ตาบอดเนี่ยมึงอะ
อ้าวไม่ตาบอดกูถามมึงทำอะไร
เออ
ตัวแค่นี้คิดเองไม่ได้
ก็ดูดิว่ามันทำอะไรอ่ะ
วาดรูป
อ้าวไอชิบหายแล้วม้ากู
ก็อย่ามาจับหัวคนอื่น อ้าวไม่หายไปแล้ว
ม้าจ๋าม้า
เออ
เห็นข้าวปะ
ม้าม้าไม่เชื่อง
พี่ม้า
เห็นเดินไปเดินมาแล้วก็หายไปแล้ว
อ้าวเออ ม้าหลุด
เอ้า
ม้าหลุดช่วยม้ากูด้วย
ก็
ม้าไม่ เอ๊ะอะไร
ม้ากูขึ้นน้ำไม่ได้
สมน้ำหน้า
ม้ากูจะตายแล้ว
อาเชียหลุด
ออกเพื่อ
หลุด
เขาแมปเราปะล่ะ
เออเข้าแมปเรา
ไม่เอา ลูกน้ำแมปโอ้โหแต่ละ
เข้า
ไม่ใช่
แมป
แมปเลย
ด่านอย่างนั้น
อ๋ออ่านอ่าน
ลูกน้ำเข้าแมปเลยเอาแมปด่านอะใช้
เออไม่เอาแมปด่าน
ไม่มีแล้วมีแค่สองด่าน
เยี่ยม The Shadow เข้าเกมด่วน
นี่ก็เป็นปราสาทหลังใหญ่นะคะ
แมว
ว้ายแมว
อันไหนปราสาทหลังใหญ่เองอ่ะ
บินมาเลยบินบินบินหาหา
อ๋อเราเห็นแล้วเราเห็นแล้ว
อ๋อแมวบินได้
อ่าขอเล่นแมวมั้ง
เห็นยัง
ลูกน้ำกลัวแมวเหรอ
เจ้าแมวน้อย
เปล่าเราชอบแมว น่าเราเห็นแล้วมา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 
อ๋อ
ไปดูดิ
อ๋อ แมปนี้เราก็เคยโหลดมาเล่นแล้ว มันเป็นแมปที่ธรรมดามาก
แล้วก็ใหญ่มาก
แมปกากๆที่คนทั่วโลกเขาเล่นกัน
สรุปคือเรากาก โอเค
เราขอเราลูกลูกน้ำเราขอบ้านสักหลังแล้วกันนะ
โอ้ เหี้ย
ได้ตามสบาย
เราขอหลังนี้แล้วกันนี่ ตรงหลังที่มันมีกรงขัง เอ็น พี ซี หลังเนี้ยเราขอแล้วกัน
หลังไหน
เห็นบ้านตรงหลังที่มันมีกรงขังแล้วมี เอ็น พี ซี อยู่ข้างในอ่ะ
บินขึ้นมาได้ไหม
ที่ เอ็น พี ซี ลอยฟ้า มาดูดิ
ตรงไหนกันเรากำลังขี่ม้าไปหา
มึงก็ขี่อยู่แต่ม้านี่แหละวะ
เอ้าทำไมอ่ะ กูจับเองอ่ะ
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร จะขี่ก็ขี่ได้ บ้านหลังนี้มันช่าง ว่างเปล่า ว่างเปล่า
แม่ครับหลุด
มึง มึงออกจากเกมอีกแยะ
หลุด
เอ้า จะสับตีเพื่อ กูไม่อยู่แล้วบ้านหลังเนี้ย
มา
โอ้โหแหลกจังเลย
มา มาหน้าปราสาทใหญ่ๆดิเดี๋ยวเขาพาทัวร์เร็ว
เรารู้แล้วว่าข้างในมันมีอะไรบ้างอะ
รอแป๊บดิ
เราเชื่อ
แล้วเฟิร์สเคยเข้ายัง
ไปทำอะไรวะ
เข้า
ไหนไม่เห็นมีวาดอะไรทุกอย่างเห็นนั่งนานแล้วไม่เห็นวาดอะไรทุกอย่างเลย
มันวาดไม่ตะมันวาดไม่ได้หรอ
เดี๋ยววาดให้ปะล่ะให้อัดเดี๋ยว
อยากไหม
cast เกมเสร็จอะ
มันก็ไม่ได้แหละแต่ว่าว่า
สัดส่วนไม่ถูก
เองจะวาดอะไร
อย่ามาโยก
ในการ์ตูนโป๊
จะไป map ใครต่อไหมถ้าพวกเองไม่ชอบ
รำคาญ
แมปเนี่ยไงแมปลูกน้ำเนี่ยแหละ
map นี้
เออเอา map เอา
ปราสาทอะยังไม่ได้ทัวร์เลย
map นี้แหละเออเรายังไม่ได้ทัวร์เลย
กำลังไปหน้าปราสาทเนี่ยขี่ม้าขาวเอ้ยขี่ม้ามาอยู่เนี่ย
ขี่ม้าขาว
มาเลยเราอยู่หน้าปราสาท
มึงเป็นเจ้าชายก็ไม่บอกตืดตืดตืด
น่ามาแล้วมาแล้วว้ายอย่ามาก็มา
ทำไม
มันเข้าได้หรือ
ไม่ได้
จูงไง
โอ้มึงก็จะเอาทุกวิถีทางเลยเนาะ
ทำไมกูเก่ง
<laughs>
ชิบหาย บันไลแน่มึง
ไปเลยเข้าไป
แป๊บนึงเราขอหาอุปกรณ์ enchant แป๊บนึง
วาดกีตาร์ดีกว่า
ได้ป่าวะ ตั้งแต่
จัดเลยกีตาร์ตัวหนึ่งให้เรา
ไม่ เอ็งแย่งเอ็งแย่งพี่เขาเขาไม่ว่า
ลูกน้ำอย่าดิ
อะไรเหรอ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เรารู้ลูกน้ำตีมา
มีหกสายต้องมีหก
ไม่ได้ตี
นี่
อัน
ลามอันนี้มา
เฮ้ยสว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 ยมากเลย
ทำไมคะทำไมกูหลุดบ่อยอย่างวะเล่นแบบลูกน้ำเนี่ย
เออเนาะ
เออมันแหลกมากอ่ะ ลูกน้ำเปลี่ยนเถอะเอาจริง แบบนี้แหลกจัดอ่ะ
เอา ออกกันเพื่อ
มันกูกูแหลก
มัน
แล้วแบบนี้ล่ะ ลองดูดิ
เอาแบบกระโดดอ่ะ
ไม่เอาเราไม่เอาแบบกระโดด
เราอยากเล่นนะ
เอาเข้าแล้วแบบเนี้ย
อยากเข้าแบบกระโดดอะอยากเล่นอ่ะ
ไม่เอา
เราอยากเล่น
ว้าวสุดยอดโอ้โหอันนี้แมปเดียวกับบ้านเราเลยอะ
เตรียมโดนบึ้มได้
เออถ้าเตรียมโดนบึ้มได้เพราะเองเรียนแบบบ้านเรา
อ้าวไม่รู้ว่าก็เห็นมันสวย
จริงๆมันไม่ใช่บ้านมันคือโรงแรม
ก็ใช่ไงก็เราเห็นมันสวย
ก็เองเรียนแบบบ้านเราอะ
ก็จะไปรู้เหรอ
เออใช่คน
มันจะไปรู้ไหมล่ะเองก็บ่นอยู่นั่นแหละกูรำคาญว่ะ
มันจะไปรู้ไหมล่ะ เออบนบน
รำคาญเหรอช่างแม่ง
ชาร์จ
มาแล้ว
ทำ enchant ได้ด้วยเหรอ
ได้แล้ว
สุดยอดเลย มันก็เหมือนบ้านเราอะแหละ
เรายังไม่ได้ทัวร์เลยเพิ่งโหลดเมื่อเช้า
เอ๊ะทำไมมันขี่หมูไม่ได้ขนาดใส่อ่านแล้วอ่ะ
เหรอ เราทัวร์หมดแล้วเนี่ย อันเนี้ยก็เป็นห้องที่ลูกน้ำต้องอยู่
ไหน
มาดิ มันจะมีเตียงใหญ่ๆอ่ะ เห็นป่ะเราที่เรากำลังเปิดกล่องอยู่อะ
เดี๋ยวรีบตามไม่ทัน
เห็นแล้วเปล่า
ว้าย มี creeper อยู่ในโรงแรม
ระเบิดตุ้ม
มีซอมบี้ด้วย
ถ้ามันให้อาหารหมู
โรงแรมอะไรวะเนี่ย
มันอาหารหมู มันคือโรงแรมผีสิงนั่นเอง
เนี่ยมันขี่หมูไม่ได้
นี่เห็นห้องที่ลูกน้ำต้องอยู่หรือเปล่า
เจอแล้วเจอแล้วนี่ไง
นี่นี่ห้องนี้คือห้องที่ลูกน้ำต้องอยู่เข้าไปดูเตียงดิ
ตอนนี้กำลังยุ่งกับหมูอยู่
เฮ้ยซอมบี้มาไงเนี่ยไอ้บี้
ตัวสตาร์
ไม่ใช่อะบี้เดอะสกา
ที่เดอะสตาร์ <laughs> มี creeper ด้วยระวังหน่อยก็ดีนั่นไง creeper โรงแรม
ตอนนี้เรากำลังผสมพันธุ์กับซอมบี้อยู่
สำคัญ
creeper ตายซะ
โรงแรมเลี้ยงม้า
เห็นบ้าดูดิ เบิร์ด
เผื่อใครจะเอาม้ามาใส่ตู้เย็นเอง
นี่ถ้ามีถ้าแบบมีชีวิตเนี่ยโดนระเบิดไปแล้วเนี่ย
อย่าเลยนะห้ามโหลดแมปมีชีวิตเด็ดขาด
บางอันแล้วก็ไม่รู้นะ
หรือว่าเราหรือว่าเราจะปรับให้เป็นมีชีวิต
ไม่เขากลัว creeper มันระเบิด
ไม่ เขาก็กลัวเหมือนกัน
เขาจะตามเอง
เขาเคยแล้วระเบิดบ้านเขา
เรานี่คนประเภทเดียวกันเนาะ กลัว creeper เหรอ
หน้าโรงแรม
ไม่จริงอ่ะ
มีแมงมุมด้วยแฮะไปค่ะแบบ
รูปแรกที่กำลังจะวาดสำเร็จคือรูปกีตาร์ง่อยๆ
นี่ตอนนี้เราขี่ลา
เราเรามีแค่ขวานโง่ๆ เจ้าหมาโง่แกทำให้ฉันดูแย่
เฟิร์สเองก็หาจะหาทุกวิธีที่จะเข้ามา
ขอ
ดูการ์ตูน
ใช่ไหมเนี่ย
ทุบหน่อยได้ไหม
ปัญญาอ่อนนะมึงอะ
มันเข้าไม่ได้อะ
เจ้าหมา
อืม
มันติดหัวเองอะ
โง่ แกทำให้ฉันดูแย่
มันติดอะไรอ่ะ
<laughs>
อันนี้เหรอ
มี เอ็น พี ซี ด้วยเหรอ
มันเข้าไม่ได้มันติดอะไรไม่รู้
อ๋อเจ้าของโรงแรมเข้าใจแล้ว
มันต้องส่งบล็อกมาเอ้ยไอ เอ็น พี ซี อ่ะไม่ใช่เจ้าของโรงแรม
กีตาร์นี้มันดูเหมือนจะไม่สมส่วน
เนี่ยเอง
พนักงาน
เออมันเป็นพนักงานต้อนรับ
สวัสดีฮะ ตายซะเถอะ
ฆ่ามันทำไมให้มันเป็นพนักงานต้อนรับอะไร เฮ้ยมีมาด้วยเราขอสักตัว
ทำอย่างก็มีคนจะเข้าไปไอ้
ตามใจตามใจตามใจ
thank you thank you thank you
มาทั้งหมดเลยรู้สักเต็มแต่ใครจะ
เฮ้ยทำไมกีตาร์มันทั้งโลทั้งง่อยอย่างนี้
เผื่อแผ่ นี่ลาแล้วเข้าได้แล้ว
ม้าขาว
อย่านะมาข่าวของเรา
มาขาวไปแล้วสองตัว
อ้าวเหรอ
เออแมวสองตัวเลือกเอาสิ
ก็มีทั้งสองตัวแต่กด
โอ้มาข่าวเราหายนี่ไงเจอแล้วเจอเจอเจอแล้วเราจะขึ้นแก
ก็แป๊บหนึ่งสิ
เย้มาข่าวว่ารักเราแล้ว เฮ้ยตีมันทำไม
เพราะว่าครั้งที่เองฆ่าม้าขาวเรา
เราไม่ได้ฆ่าม้าขาวเอง
เองฆ่า
นั่นเห็นไหมม้าขาวเลือดลดเลย
ครั้งที่เองฆ่าม้าขาวเรา
เราไม่ได้ฆ่าม้าขาวเองเราฆ่าม้าน้ำตาลบ้าเปล่า
ฆ่าม้าขาวที่เราไปเล่นแมปแข่งม้าเอง
มันไม่ยอมให้ขี่อะทำไงหรอ
ม้าสีน้ำตาล
ขาว
ม้าสีน้ำตาล
เดี๋ยวกูออกเลย
บอกว่าสีน้ำตาล
ออกไม่เลย
โอเคเบลเดี๋ยว
จะทำยังไงให้มันนั่งได้อะมันกระโดดอะ
ใช่สุด
มานั่ง
ไม่ควร
โหดร้ายอะไรอ่ะ
ขโมยมา เฮ้ยหาผีไม่เจอ
กีตาร์โล
ได้งั้นวันนี้เราจะฆ่าเองมา ทำไมลาเองเข้าง่ายกว่าเรารู้แล้ว
ไม่ยอมให้ขี่อะต้องทำยังไงเหรอ
นี่เอามาเยอะๆเลยนะ
มันต้องมันกินอะไรอะ
ไม่ที่จำเป็นอะ
ย่า
เหมือนแกะใช่ปะ
เราขี่เลยเฉยๆโดยที่ไม่ต้องให้มันเป็นก็ได้แต่ว่าเราต้องมี
ช่วยด้วยโดนลุมเออ
แต่ว่าเราต้องมีความพยายามอ่ะ โอ้ธนูฉันยิงม้านี่สองสองเม็ดตายเลยอ่ะ ตายแล้วเห็นปะล่ะ
ให้กินหญ้าแล้วมีอะไรเกิดขึ้นไม่มีเลย ฮะเบล ให้กินหญ้าแล้วอะไรโดนลุมปะเนี่ย
ได้ได้จะขี่ตัวไหนอะ
มาขาว
เอ้ยเอง
อย่าบังลำโพงนะ
เองต้องทำแบบนี้ ถือดิเอาไอ้เฮียไม่ถืออะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ม้ามันลุมอะ
มันรักเองแล้วใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเองต้องไอ้นี่
ตัวนี้จับยาก
เองต้องทิ้งของก่อนอันนึง
ม้าเร็วอะจับยากรู้ว่าตัวนี้วิ่งโคตรไว
ทิ้งอันนี้ก็ได้ทิ้งไป
ใช้ไม่ตาย
ทำไมอ่ะ
ทิ้งหญ้าทำไม
เอาไอ้เฮีย
ธนู
โอเพน
ทำไมเอาม้าขาวไม่ใช่อันนี้
หายแล้วแหลกแหลกแหลกขึ้นลาเลยนี่
แล้วทำไมไม่เอาอ่านมาด้วย
ตัวนั้นน่ะ
อ่านมาทำไมไม่เอามาด้วย
ไม่รู้เมื่อกี้มันหลุดออกไป
ฮะ ทำไม
อย่าบังลำโพงดิ ทำไมเอาม้าขาว
เยี่ยมเราจับได้แล้ว เราจับม้าตัวนี้ได้แล้วม้าตัวนี้เป็นของเรา
เย้ได้แล้ว มาแล้ว
เอลไอกินว่า
โหจะเล่น
นี่ม้า
ไอ้นี่จะทำสีเกาะม้า
มา
เออกีตาร์มัน
อีกแล้วโอ้
ทำไม
อันนี้อะ คือว่า
สีฟ้าเหมาะกับเราที่สุดแล้ว สมกับคำว่าน้ำหน่อย
เราว่าสีทองเหมาะกับเรา
เฮ้ยสิบ
สีทอง
คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมก่อนนะคะตอนนี้สิบสี่นาทีแล้วบ๊ายบาย
บายครับ